การใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้นของ leos นะคะ แจ้งเตือนด้วยระบบ Line Notify ค่ะ เริ่มจากใช้ Internet Explorer นะคะ หรือจะเป็นตัว Google Chrome ก็ได้ พิมพ์ IP address ของอุปกรณ์นะคะ Username คือ admin Password ไม่ต้องใส่นะคะ ตรงนี้ก็กด Sign in ได้เลย แท็บแรกที่แสดงจะเป็นในส่วนของ Data Monitor นะคะ จะแสดงสถานะของอุปกรณ์ตอนนี้ก็คือ อุณหภูมิขณะนี้ที่วัดได้นะคะ ค่าต่ำสุดวัดได้ที่ 26.6 ค่าสูงสุดวัดได้ที่ 26.9 ค่าปัจจุบัน 26.7 นะคะ ความชื้นก็อ่านเหมือนกันนะคะ จะมี min max แล้วก็ค่าปัจจุบัน ด้านล่างเมนูด้านล่างตรงนี้จะใช้งานเฉพาะรุ่นที่เป็น Full Option นะคะ ถ้ารุ่นปกติธรรมดาก็จะดูแค่ 2 แท็บนี้ ส่วนของ Signal Strength ที่ขึ้นว่า SIM Error ก็คือจะเป็นรุ่นที่ใส่ SMS นะคะ ถ้ารุ่นที่ไม่ได้ใช้ SMS ใช้แต่ Line Notify ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยว ส่วน Buzzer Status ก็คือถ้าตอนนี้เป็น off เพราะว่ายังไม่มี alarm เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราตั้งค่าไว้ที่สูงสุด 25 องศา แล้วอุณหภูมิขณะนี้ 26.7 ตัว Buzzer Status ก็จะขึ้นเป็น on นะคะ แล้วก็จะมีเสียงร้องที่ตัวอุปกรณ์ เราสามารถหยุด Buzzer ได้นะคะผ่านทางหน้าเว็บโดยการติ๊กที่ปุ่มนี้นะคะ หรือจะใช้ด้านข้างก็ได้นะคะ จะมีปุ่มให้กดเพื่อหยุด buzzer ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่านะคะ เซตค่าต่ำสุดสูงสุดนะคะ ให้แจ้งเตือน ก็จะมาเลือกที่แท็บเมนู Temperature and Humidity นะคะ เลือกชนิดของเซ็นเซอร์นะคะ ตรงนี้โรงงานจะเลือกไปให้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เพราะจะทำให้ถ้าเปลี่ยนแล้วเซ็นเซอร์ไม่ถูกชนิดนะคะ จะทำให้การวัดเนี่ยไม่ถูกต้องของ Offset and Alarm นะคะ ในส่วนของอุณหภูมิ ค่า Offset ก็คือเราอาจจะปรับตัวอุณหภูมิได้นะคะ เพื่อให้ตรงกับค่าที่วัดได้อย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้เครื่องโชว์ที่ 25.7 องศา แต่ลูกค้าอยากจะให้มันโชว์เป็น 25.2 คือลดลงมา 0.5 ก็จะตั้ง offset ตรงนี้นะคะ Set Point Low คือจุดที่ต้องกำหนดนะคะว่า ต้องการให้อุณหภูมิถ้าต่ำกว่าเท่านี้จะขึ้นเสียงเป็น alarm นะคะ จะเกิดการแจ้งเตือนก็จะมาตั้งที่ Set Point Low สมมุติเรากำหนดให้ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 23 องศานะคะ ก็ให้อุปกรณ์ทำการแจ้งเตือนด้วย หรือถ้าสูงกว่า 25 องศานะคะ ตอนนี้ก็ให้ทำการแจ้งเตือนด้วย ส่วน Alarm Delay ตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่ออุณหภูมิเนี่ยเกินกว่า Set Point Low Set Point High กี่วินาที เราถึงจะให้เกิด Buzzer Alarm นะคะ เป็นการหน่วงเวลาค่ะ อย่างเช่นบางทีอุณหภูมิอาจจะเกิน 25 องศามา 2 วินาทีอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้อง alarm แต่ถ้าเกิน 25 องศานานกว่า 10 วิแล้วอย่างเงี้ยให้ alarm เราก็จะตั้งตรงนี้เป็น 10 นะคะ Alarm Mode คือต้องการให้แจ้งเตือนในรูปแบบใด สูงกว่า 25 เท่านั้น ค่อยแจ้งเตือนเราก็เลือก High Alarm ถ้าต้องการให้ต่ำกว่า 23 แล้ว แจ้งเตือนก็เลือก Low Alarm นะคะ หรือให้แจ้งเตือนถ้าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 23 ถึง 25 ก็ให้เลือกเป็น In Range Alarm นะคะ แต่ถ้าต้องการให้แจ้งเตือนทั้งมากกว่า 23 ก็แจ้งมากกว่า 25 องศาก็ให้แจ้งเตือน น้อยกว่า 23 องศาก็ให้แจ้งเตือน ก็ให้เลือก High and Low Alarm นะคะ ในส่วนของ Data Logger นะคะ Record Rate นะคะ เป็นวินาทีตรงนี้ก็คือเลือกไว้ที่ 15 แปลว่าให้เก็บบันทึกข้อมูลทุก 15 วินาทีนะคะ นี้เราเปลี่ยนเป็น 30 ตรงนี้ก็จะเป็นทุก 30 วินาทีให้มีการเก็บบันทึกข้อมูล Set Point Low แค่เป็น 20 เลือก Alarm Mode นะคะ เป็น High and Low Alarm ตัวความชื้นก็เหมือนกันนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าแล้วให้กด Save Change ค่ะ แล้วจะต้องมาที่ System นะคะทำการ System Reboot ระบบถึงจะมีการจดจำค่าที่เราได้เปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเราไม่กด System Reboot เมื่อเราออกจากระบบแล้วกลับเข้ามาอีกครั้ง มันจะเป็นค่าเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงตัวอุปกรณ์ Alarm ขึ้นมานะคะ ให้ไปดูที่ Data Monitor ก็สถานะ Buzzer Status เป็น On แล้วนะคะ อุณหภูมิแจ้งว่าตอนนี้เกิด Alarm High ขึ้นนะคะ เพราะเราตั้งไว้ที่ 25 ค่าปัจจุบันที่วัดได้ตอนนี้ 26.6 เราสามารถหยุดเสียง buzzer ด้วยการเช็คตรงนี้นะคะ แต่ถ้าภายใน 10 นาที อุณหภูมิยังไม่ต่ำกว่า 25 องศา buzzer ก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง เมนูที่ลูกค้าจะต้องใช้งานต่อไปนะคะ จะเป็นแท็บเมนู Network นะคะ เพื่อตั้งค่าตัว IP address นะคะ ตัว Default Gateway จะต้องเลือกใช้ Gateway ออกที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ Line ถึงจะทำงานได้ค่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะต้องกด Save Change แล้วไปที่ System กด System Reboot นะคะ เหมือนกันในทุกแถบเมนู แท็บ Alarm Logger นะคะ เป็นการเก็บบันทึกค่าที่มีการ Alarm ขึ้นนะคะ ว่าอย่างล่าสุดนะคะ วันที่ 10 เวลา 9.49 นะคะ Temperature Alarm Change ตรงนี้นะคะ เราสามารถกด Export Alarm Log ได้นะคะ ตรงนี้จะได้เป็น XML ไฟล์นะคะ แล้วก็เปิดด้วย Excel นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการ Export ไปแล้ว เราทำการลบก็ได้นะคะ ทำการกดปุ่ม Delete All เพราะว่าถ้า Alarm เต็มเนี่ยค่ะที่ 1,000 กับ 8 เก่าสุดก็จะโดนเขียนทับนะคะ ข้อมูลที่เก่าสุด Data Logger นะคะ จะเรียงจากเก่าไปใหม่นะคะ จากบนลงล่าง เวลาเราดูเราก็กดมาที่สุดท้ายเลย เมื่อกี้เรามีการเปลี่ยนแปลงให้บันทึกทุก 30 วินาทีนะคะ ก็จะมีการเก็บบันทึกไปตอน 9:52 นาที 30 วินาที แล้วก็มาเก็บอีกครั้งหนึ่ง ผ่านมา 30 วินาที ก็จะเก็บบันทึกเข้าไป Data Logger ก็เหมือนกันนะคะ กดปุ่ม Export Data Logger ค่ะ ก็จะได้เป็น XML ไฟล์เหมือนกัน ต้องเปิดด้วย Excel นะคะ แล้วก็เอาข้อมูลไปทำกราฟได้ ตัว Data Logger ตอนนี้จะเก็บได้สูงสุดที่ 32,640 Record นะคะ ถ้าเต็มก็จะโดนวนทับที่เก่าสุดออกไป เมื่อเรา Export แล้วเราก็กด Delete All ได้นะคะ ทีนี้มาถึงแท็บ ตั้งค่าการใช้งาน Line Notify นะคะ เราจะต้องไปนำ Line Token นะคะ จากตัว Line Notify นะคะ ในโปรแกรม Line มาใส่ตรงนี้ แล้วถึงจะทำการทดสอบการส่ง SMS ได้นะคะ ข้ามขั้นไปที่ว่าเราไปขอ Line มาแล้วนะคะ เพราะว่าตัว Line Token จะมีวิดีโอทำแยกอีกชุดหนึ่งนะคะ เมื่อได้ Line Token มา นำมากรอกใส่นะคะ กด Save Change ค่ะ ก็ทำการล็อกอิน Line ก่อนนะคะ เมื่อเราใส่โทเค็นที่เราขอมาจากระบบ Line Notify นะคะนำมากรอกลงในหน้านี้นะคะ กดปุ่ม Line Test Send ค่ะ ตรง Line Status จะขึ้นสถานะนะคะ ถ้าระบบทดสอบแล้วผ่าน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโอเคนะคะ ลองเปลี่ยนคำพูดนะคะ กด Save Change ก่อนนะคะ กด Line Test Send ค่ะ นี่ Line ก็จะเข้าไปในกลุ่ม ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ
ไม่มีจ้ะ